มาแล้ว อัดคลิปใหม่ เมื่อกี้
อัดคลิปใหม่แล้ว
พี่เราได้บิดเราเป็นที่เรียบร้อย
แล้วสลับฉันหายไปไหน สลับหายไป
ไว้ในอยู่ในกล่อง
ไหน
อยู่ในกล่อง พี่อย่าเพิ่งวางมันเปลืองพื้นที่มันแคบมันโคตรแคบเลย
ไม่เห็น
โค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  ตอนเปิดกล่องระวังตีโดนตัวกันตุเย่นะ
เองลบลบลบ
แป๊บนึง
เราต้องหาทอช
เดี๋ยวหนูวางพื้นที่เพิ่มให้ นี่เราเอา
หินได้หินแล้ว
นี่มันอันนี้เป็นเหล็ก
เฮ้ยเหล็ก
นี่เหล็ก เหล็กต้องใช้ครับ
pickaxe หิน
ที่เฮกหิน
ไม่เป็นไรเสียดายปะ
โอ้หินเราไม่มีว่ะ
ก็ตอนนั้นเราไม่มี pickaxe อะ
โอ้ก็จริงเนาะลืมไป
เราเอามือทุบหมดเลย
มือเทพเจ้า หมัดเทพเจ้า
หมัด God Human
เฮ้ยหินมาแล้ว
โอ้ยหินมาแล้วทุกคน
พี่ถอยหน่อยเดี๋ยวเผลอตีโดนกันอีก
เฮ้ยฟักทองฟักทอง มึงทำอะไร
ฟักทองเก็บไว้ในกล่อง
เออไม้
ไม่กล่องมันจะอันนี้แล้วอะ
โอ้ไม่
ทุกคนเดี๋ยว
เหล็กมา
ครับกล่องไว้ก่อน พี่
เขาก็มีกล่องแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนูครับของกล่องก่อนของอะไร
อะไรคือของ
<laughs> อย่า
ครับของครับอะไร
พี่อย่าใช้ไม้ดำนะไม้ดำอะเดี๋ยวหนูจะเก็บไว้
ทำไมไม่เอเชีย ไม่ระวังลืม
แต่ว่าอย่าเลย
ทุกคนตอนนี้เราต้องเก็บ cobblestone ก่อน
ใช่
เพราะตอนนี้เรา ไอเนี่ย ถ้าอะไรได้
มันอ๋ออะไรนะ อันนี้เหล็กนะอันนี้เหล็ก
ใช่แต่ว่าเราไม่มีหิน
กลัวแฟนซ่อมไล่กัดตูดว่ะ
วันบล็อกคงไม่มี phantom หรอกมั้ง
แล้วมั้ง นะ
โอ้ได้หินอันนี้โอ้ย
โคโคโค เราแน่ใจเหรอว่าจะวาง
เอามาทำไมเอามาทำไม
เราจะวางไอ้พวกนี้ไว้อันเนี้ย
เสียดายเหล็กมากเลยทุกคน หินเราน้อยเกินไปอ่ะ
เสียดายอย่างเฮ้ยเรามีเอาไม่ได้หินเราในกล่องเรามีแค่หนึ่งเอง
โอ้ทุกคนได้บัว
ได้วัวมาแล้ว
ใส่จุดแสบ
เราจะจัดกล่องก่อนเอา
ใส่จุดแสบใส่จุดแสบ
ทุก เดี๋ยวตอนนี้เราจะ
มาลบลบไอ้บัว
แป๊บนึงตอนนี้เราจะ
ใส่จุดแสบครับ
เอาของย้ายไปที่อื่นก่อน
เองเนื้ออยู่ในตัวเองอะเนื้อหมูอะ
เห็นแล้วตอนนี้แป๊บนึง
เนื้อวัว
เดี๋ยว
ขอโอ้ยไหม
เอา อะไร
ไดมอนด์
โอ้ไม่ใช่ diamond นี่ lapis
เหรอ
Diamond จะเป็นแบบว่าเขาเรียกเป็นมรกตมาให้เลย
โอ้ยจะเอาไปแล้วทุกคน
เดี๋ยวเราจะย้ายของกันก่อนนะทุกคน
ไม่ต้องย้ายหรอกขี้เกียจตีกอง
ย้ายขึ้นมาด้านบน
ไม่เอาตรงนั้นแหละจะได้เดินได้ด้วยไง
โห
ทุกคนเก็บ cobblestone ได้ครบแล้ว หรือเปล่า
นะ
ทุกคนของหาย
พี่ฝันดีพี่จะเป็นคน ขุดหรือว่าจะเป็นคนต่อ
อะไรก็ได้
ถ้าจะขุดพี่ไปเอาพวก
แต่
วัตถุดิบ ในนั้นเลย
ทุกคนแป๊บนึงนะผมกดผิด
อ่า
แล้วทำไมผมใช้ที่ขุดหินไปขุดดิน
ใช้อะไรก็ไม่รู้
ทองแล้วก็
ใช้ฟักยู
ว้าวได้กล่อง ได้สมุด enchant ครับ
อย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ
อย่า
อัพ
บ้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค้ำมาได้ค้ำมาได้ในเรามี
ของในนั้น
ไม่เอาย้ายมาในกล่องนี้แล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับพี่น้อง ลั่นลั่นลั่น อย่าเพิ่งนะหนูมีไม้ในตัว
เฮ้ยทุกคนเราต้องครับกล่องใหม่
เดี๋ยวครับกล่องให้อยู่
ครับเร็วๆสิเด็กเวีย
ตึ๊ด ได้แล้วค่ะ
แล้วก็วางตรงนั้นเลย
ตึ๊ดตึ๊ด เดี๋ยว
สมุด enchant เราต้องล่าหายแล้วทุกคนไม่งั้น
ตัวคาไปงั้นแหละ
เย้ทุกคน โดนโฆษณาบิด
<laughs> ตอนนี้พี่ของเรา
ผมไม่ดูนะทุกคนจะเห็นโฆษณาหรือเปล่าอะ
กำลังโดนโฆษณาปิด สามีนามีนา มันเห็นอยู่แล้วพี่ทุกคนตอนนี้เราก็จะ
แล้วผมกดข้ามโฆษณาไม่ได้ดีจริงๆเลย
ดีจริงๆตอนนี้เราก็จะทั้งขุดแล้วก็ต่อบล็อก
โอเคครับผมได้ทอสมาแล้ว หลบก่อน
โอเค
ตอนนี้เราต้องทำการปักทอช
แต่ว่าเราไม่มีถ่านเราไม่ได้มีถ่านนะพี่
ตอนนี้เราต้องปักทอชครับผมเขาได้ทอชสองอันมาจากกล่อง
เหรอ ปักเลยปักเลยเนี่ยอยากคายนี่มากเลยตัวนี้ไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์มากออกไปเทรดก็เทรดไม่ได้อะไรก็ว้าย
ต้องปักสองตรงนี้ก่อนนะครับ ออกไป ออกไป มีของไหม
<laughs> เกือบละเกือบละเกือบละ
วางของก่อน วางของก่อน
เมื่อกี้ไม้อยู่ในตัว <laughs> เมื่อกี้ไม้อยู่ในตัว
ดีน้ำชื่อต้นอ่อนอะ
<laughs> จะเป็นต้นอื่นคือจบเลยอะ แป๊บนึงนะทุกคนโฆษณา
อุปกรณ์หาใหม่ได้แต่ทำไมเหล็ก drop rate พี่เยอะจัง
เมื่อกี้ขอโทษด้วยสำหรับโฆษณานะทุกคนโฆษณามันเป็นไมค์ครับปลอมโฆษณาไม่คืออย่างนี้แหละ
โอ้ทุกคนได้กล่องอีกแล้วแล้วมึงแย่งของกู
ว้า ว ฮะ ไม่มันเข้ามาในกล่องเอ้ยเรามี อุ้ยมีน้ำ แล้วก็มี
เอ็งหยุดแย่งของดิ
ถ่านฮะ มันขึ้นไปเองเหรอ
ขุดแล้วแม่งเข้ามึงคนเดียวเนี่ย
อ้าวเออจริงวะ
อย่ามาขโมยนะ
อ่ะ
ชี้นะกูเนี่ยไม่คนสักทีพวกมึงเนี่ย
แป๊บนึงนะหนู กลับใส่ในกล่องให้แล้ว
หัวร้อนคากล้องครับ
หัวทอนขากล้องพี่เป็นคนไม่ดีเลย
ผมต้องทำการ
หนูเก็บทอสไว้ข้างในนะ
สุดยอดทุกคนผมลืมหยิบ stick
โคตรเจ๋งแจ๋ว
เราหยิบ stick แล้วก็ผมต้องครับแล้วนะที่ขุดใช่ไหม ที่ขุด
ตอนนี้เราต้อง
ถ้าไม่ใช่ก็
ที่ขุดหินนะพี่
ได้เหล็กแล้ว
อยู่ในกล่อง
ทุกคนเราได้เหล็กแล้วหรือเปล่าวะ
หรือเปล่าขุดดิ
น่าจะใช่เหล็กนะทุกคน
เหล็กเหล็กเหล็กพี่
เราได้เหล็กมาแล้วมึงขโมยเหล็กกูอีกแล้ว
ไม่ได้อยู่ในตัวหนู
ไม่ได้อยู่ในตัวกูเหมือนกันอะ
พี่ใช้ pickaxe ไม้อยู่นะ
อ้าวเหรอ เขาหยิบเป็นหินแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
นั่นหนึ่ง หลบให้ เออ
อ้าวแต่มันดินอีกแล้ว
ได้เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เบอร์เองทำขยายเกาะนะแต่เขาแนะนำให้เองขยายเกาะด้วยสลับ
ได้
อ๋อทุกคนเราได้โคมาแล้ว
เดี๋ยวดินเราเก็บเอาไว้เพาะปลูก
ทุกคนผมตกโลก
อย่าตกนะ
เขาขุดแล้วมันหาย
เฮ้ยไม่รอให้ย่าลามก่อนไหม
เราต้อง เราต้องทำบางอย่างครับทุกคน
วิเรา
หลับตาครับ
ทุกคน <laughs> เอ้ยทารุณหมู
ฆ่าไม่ทันหมู
ทุกคนตอนนี้เราจะครับ
มันโคตรเยอะหมู
ใจเย็นพี่ตอนนี้เราจะคราฟสแลบกันก่อนนะทุกคน
เดี๋ยวเขาคราฟเองไหม
แม่หนูคราฟแล้วหนูคราฟแล้ว เราจะ
เราต้องการดินนะครับทุกคนตอนนี้
ขยายเกาะ ดินอยู่ในกล่องอะพี่ เฮ้ยดิน
ขอถังน้ำหน่อย
ถังไม้อยู่ในกล่องเหมือนกัน
แล้วก็ที่พรวนดินคาบให้หน่อยดิ
บนดินอ๋อ
คาบให้หน่อย
เป็นหนึ่งต่อขยายอยู่ขยายก่อนอยู่
มานี่มานี่
โอ้ ตอบอีกแล้ว
ขยายตรงนี้ขยายตรงนี้หน่อย ตรงเนี้ยขยายมานิดนึง
เป็นหนึ่งมันต้องครับ
อ๋อไม่ตรงเนี้ย อ๋อพอแล้วพอละ เขาจะวางบล็อกดิน เขาจะทำฟาร์ม
โอ้เราหินไม่พอวะ งั้นหนูขุดก่อนนะ
หินไม่พอไหม
โอ้พี่
ทุกคนตอนนี้เราได้
pickaxe pickaxe หินหน่อย
มาแล้ว เราจะอุดทำไมวะเนี่ย
พี่ดิน
แล้วผมก็จะหยอดน้ำลงไป
อ่ะ
อะไร
ดิน
หนึ่งบล็อกถ้วน
พี่จ๋า
เยอะที่สุด
พี่คนดี
อะไร
pickaxe หินหน่อยเจอเหล็กแล้ว เหล็กขึ้นมา
เดี๋ยวเขาไปขุดเองเดี๋ยวเขาขุดเอง
ได้ เดี๋ยวนะ เราย้ายกล่องไม่ต้องย้ายหรอกอย่างนี้แหละ
โอเคทุกคนผมต้องตักน้ำอ่ะ ผมต้องมาใส่ตรงนี้ให้มันกลายเป็นทางลง
เราไม่ ทำไมอะจะทำลง
ผมจะทำทางลงไง โอ้ไม่นะผมทำผิด
ไม
แล้วบล็อกนี้มันหายตัวอีกแล้ว
่ดินฟรี ไม่โค
เราต้องขยายพื้นที่ก่อนนะทุกคนไม่งั้นเรา เหมือนเป็นต้นเหมือนจะเป็นเหมือนไฟเก่าอะ
ที่เราเข้ามาเริ่มต้นใหม่ตรงนี้เพราะว่าเซิร์ฟเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้มันได้
ที่เมื่อกี้อยู่ๆมันก็พังหายไปเลยครับผม
พังไปแล้ว มันคำหายไปแล้วมันฆ่ามุ้ย
แล้วผมต่อไปนะโอเคทุกคนผมได้แล้ว
มันตอก นี่ขุดเร็วว้า
ตอนนี้เราก็จะขอที่ขุด ขอที่พรวนดินหน่อยเองไปพรวนดินให้หน่อย
พรวนดินตรงนั้นเหรอเราไม่เอาแบบว่าอุดไปเลยมันจะได้แบบตอนพรวนดินอยู่มันจะได้ไม่ต้องแบบ
เออใช่ ไม่เอา
<laughs> ชาเบอรี่ I can fly
ไม่ต้องเขากำลังอุ้ยเองเขาได้ทอง
ทองใช้ pickaxe เหล็กขุด
เหล็ก แต่เรา
ไม่มีหิน
<coughs> ไม่ใช่ไม่มีนะ มันขโมยเหล็กกู
กู
ตอนนี้เราต้องการเตาเผาครับทุกคน แต่ cobblestone เราพอไหม
ไม่รู้หายนะชัดๆ
มีตัวอะไรมาไหม เออไม่ผมกดผิดผมไม่ได้จะ
ถ้าเรามีกระถางพอเราทำนะ infinity กันไหม ใช้หมัดเทพเจ้าขุดกัน
ผมดูเหมือนผมต้องทำที่พรวนดิน แล้วผมโดนโฆษณาอีกแล้วทุกคน
ทุกคนตอนนี้พี่ฝันดีโดนโฆษณาอัดหน้านะ
โอเคตอนนี้
ตอนนี้เราก็จะยืนทำเป็นการยืนเฉยๆเพราะว่าเราไม่รู้จะทำอะไรกันดี
ผมต้องหยิบ อะไรมาวะ
สวัสดี
หยิบอันนี้
โอ้นี่อะไรเนี่ย
มาทำที่พรวนดิน
โกเมส
แล้วการฟาร์มไม่ใช่ปศุสัตว์
<laughs> ปศุสัตว์
ปศุสัตว์อะไรใช้ดินวะ
พี่เอาอะไรมาอุดตรงนี้หน่อยเสียวตกวะ
ตรงไหน
เนี่ยดูเนี่ย
แป๊บนึงหยิบอันไหนอะ
เอาอะไรก็ได้
ไม่มันไม่ตกอยู่แล้วมันลอยได้ อ๋อมาถึงตรงนี้เหรอ
<laughs> นั่นแหละ เออ
ดินมันไม่ชุ่มอ่ะทุกคน
ชุ่มเอ้ยเอาทอออกให้
เอ็งเอาท็อตไปวางตรงไม้ตรงนั้นนะ
โอ้ โฆษณาอัดหน้า
เอาไม้ตรงนี้
ทุกคนแป๊บนึงนะ
เอาท็อตมาปักตรงที่เขายืนนะ
เราโฆษณาอัดหน้าเป็นที่เรียบร้อย
เอาท็อตมาปักตรงไม้ตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ย
ฮะ
ท็อตปักตรงนี้
ถอยโอเคถอยถอยถอย ใช้ปลูกแครอท หนูปลูกให้หนูปลูกให้ เราจะไม่ปลูกฟักทองนะมันโอ้โห มันเราไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะพี่
เขาต้องทำลายตรงนี้ก่อนเพราะว่าเองเอาแครอทมาปลูกดิ
กำลังทำอยู่
ตอนนี้ผมต้องการ
เราปลูกตรงนี้แล้วเราจะเดินตรงไหน
ผมต้องใช้ต้นอ่อนครับทุกคนตอนนี้ แต่ผมจะเอาต้นอ่อน dark oak ไปก่อนแล้วกันใช่ dark oak ปะ
เรา เฮ้ยเราอย่าเพิ่งปลูกได้ไหม
โอเคตอนนี้ผมเอา dark oak ก่อน
เราอย่าเพิ่งปลูกตอนเนี้ย
เราต้องการดิน ตรงนี้เขาจะทำเป็นโซนปลูกต้นไม้นะ
ระวัง
ต้นอ่อนกู
อีกแล้วเหรอ
แล้วของในตัวเขามี
วิดีนะพี่หยิบต้นอ่อนแค่1,000เดียวอะเพราะมีอยู่2,000ในนั้น
3ต้น
โอ้
ไม่ pickaxe หินด้วย
คราวหลังอย่าเก็บของเยอะในตัวดิมันจะได้ไม่ต้องเสียดาย ทุกคนตอนนี้เราก็จะใช้
เขาเสียของทุกคนตอนนี้ของเราหายหมดเลย
ใช่
รวมถึงที่พรวนดินกับขวานที่แทบไม่ได้ใช้นะ
ก็ได้เลย
ขวานที่เรียกได้ว่าเกือบไร้ประโยชน์ ขอ stone หน่อยดิ
โอ้โห หิน เหล็ก
ขอ cobblestone หน่อย
cobblestone ไอคืออะไรนะ
เหล็กหิน
ถ่าน หินเหรอ
cobblestone มันเป็น
หินอยู่ในกล่อง มัน
ของไม่พอ
เหลืออีก3
ขาดหนึ่งอะ
เหลือใช่ค่ะ1เราก็ใช้หมัดเทพเจ้าขุดกันทุกคน
ให้เขาขาด ไม่ได้เขาขุดเอง
ได้ เสียดายต้องเสียดายไปพี่เพราะเราเพิ่งเริ่มต้นไม่เป็นไรหรอก
แต่เขาอยากโยน villager ทิ้ง
มันโยนไม่ได้มันมีจรวดแจ็คพอต
ไม่ โอ้ทุกคนเราได้ cobblestone ครบแล้วเขาจะเปิดเอง
ในหนู อ้าว
ไม่ขโมยของวิ่ง
เฮ้ยพี่เรามีน้ำอีกถังแล้วแต่เก็บไว้ก่อน
จะไปวางในนี้เลยเขาเสียถังน้ำไปด้วย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อย่าเก็บของ
ทุกคน
อย่าเก็บของในตัวเยอะนะพี่
เราไม่มี stick ทุกคน
สติ๊กก็ใช้ไม้ครับดิ
งั้นผมเอาอันนี้มาทำก่อน
ใช้ไม้ครับ
ไม้อันนึงอะคือสองอัน
ไม้ใช้2
โอ้ไม่ผมบัก ผมต้องเอาการไม้แปลงนี่ เอา dark oak มาก็ได้
เนี่ยไอ้วีเลเจอร์นี่มันไร้ประโยชน์อะพี่แล้วมันมาเบียดเสียดเราด้วยอะ
ขอแค่ dark oak พอ ก็ใช่ไงคือตีไม่ได้ไม่ใช่แล้วหรอก
ใช่ตีไม่ได้เทรดไม่ได้ด้วย
ผมว่าคลิปนี้น่าจะอัดประมาณ15 นาทีนะทุกคนทุกคนก็น่าจะได้ดูแบบไม่ตัดแหละ เพราะผมตัดไม่เป็น
เหมือนกัน พวกเราสองคนพี่น้องตัดต่อไม่เป็น <laughs>
ต่อไม่เป็นแล้วทำ YouTube ได้ไงก็ไม่รู้นะครับไม่ต้องถามนะครับ
โคตรเจ๋งแจ๋วอ่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน
พวกเราไม่รู้วิธีการตัดต่อ
ช่องที่สร้างมาทำไมก่อนก็ไม่รู้
จุด
แล้วก็ได้อะไรมา
ว้า ได้เมล็ดมา เดี๋ยวเพิ่งปลูกเราปลูกแค่นี้ก่อน
อุ้ย ถ่าน ตัว pickaxe ขุดรัวๆเลย
พี่ค้า pickaxe เหล็ก
ไม่เขามีแค่หินตอนนี้ ใช้แค่หินก่อน
พี่อันนี้หนูตัดเองอ๋อ อูด
ว้าย
อูดอูดสวัสดี
หัวใจจะวาย หัวใจไม่จะวายตาย
ตายเลย
หัวใจจะวาย
ถ่าน อุ้ย ถ้าพี่ได้หินมาพี่เก็บในกล่องเลยนะพี่ได้อะไรมาพี่เก็บในกล่องเดี๋ยวตก
โอ้ทุกคนได้กล่องอีกแล้ว
อุ้ยพี่ หญ้าเขียว หญ้าเขียว
ผมขอเก็บของก่อนนะทุกคน
พี่หญ้าเขียว
ผมว่าคลิปนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะทุกคน
ฮะ พี่เราเล่นยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
ผมคิดว่านะ ก็ตอนนี้มัน 13 นาทีแล้วจะ14แล้ว
เดี๋ยว 13 ถึง 14ก็ไม่เป็นไรหรอก
รอ15ก่อนนะงั้นผมเก็บของก่อนแล้วกัน
เราจะได้เป็นคลิปเต็มคลิปแรกของในช่องของเรานะ
ผมคิดว่าคลิปหนึ่งน่าจะประมาณ15
เป็น
นาทีถึง20 นาทีนะ
คลิปเล่นแม่พี
ที่ผมคิดนะถ้าผม่ ไม่มีธุระอะไร
ใช่ถ้าพวก
ถ้าพวกเราไม่ติดเรียนก็โง่
เราว่าง ใช่ถ้าเราไม่ติดเรียนเราก็จะมาถ่ายกันตรงนี้แหละ
ใช่แล้วผมติดโฆษณาในรอบที่3
<laughs> ถอย ชิบ
ผมต้องออกก่อนผมไม่รู้นะว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าแต่ว่า
ถอยสิ ถอยให้ถอยอุ้ย
อ้าวทำไม ก็จะอยู่แล้วก็มาตีเขา
เมื่อกี้จะขุดแล้วมันโดน พี่อย่าเก็บของ
โอ้ทุกคนผมเกือบตกโลก
พี่อย่าเก็บของในตัวเยอะนะพี่ไม่อยู่แบบขอบๆอ่ะเดี๋ยวเผลอแบบขุดเจอ ลาวา
ตัวสุดท้ายก่อนแล้วก็เก็บ
เก็บก่อน
โอ้ทุกคนผมได้เหล็กมาอีกแล้ว
หินอุ้ยหนูครับ
แต่เหล็กหายไปไหนหมด
โอ้โฆษณาอ่านหน้าอีกแล้ว
ผมไม่รู้นะทุกคนเห็นหรือเปล่าแต่ว่า
ทุกคน
ทำไมไม่เห็นไปแล้วกันนะ
ใช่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 เดี๋ยวเราครับ
ผมไม่เก็บของกินก่อนแล้วก็
อันนี้ก่อน
ในกล่องมีที่เก็บดินไหมนี่
ตอนนี้เราก็กำลัง
ผม น่าจะเอ่ยมึงใจ
เรากำลังขยายอาณาเขต
อยากไปซอยจูแม่สับชาย อยากไปซอยจูแม่ให้ชาย
อายบอเป็น
ที่ผมใช้ที่ขุดอย่างเดียวคือไม่ใช่ผมเล่นไม่เป็นนะคือขี้เกียจครับ แล้วขี้เกียจครับด้วยมันเปลือง
หนูขุดให้ไหม
ไม่เป็นไรเอ็งไปขยายพื้นที่ด้วยสลับไป
ขุดไม้เรามันอันนี้นะ ไม้เรามัน
สลับหินก็ทำได้
แต่หินเรา
โอ้ทุกคน
น้อยมาก
เราได้โคสิ่งที่มีประโยชน์มาแค่7เอง
พี่เราจะใช้บล็อกหญ้าเลยไหม
แล้วก็ได้ ฮะ
จะใช้บล็อกหญ้าเลยไหม
<coughs> ไม่
ให้ หญ้ามันได้ลามเร็วๆเลย
<coughs> ไม่
อูดอูดระวัง
ทุกคนผมจะทำการปลูก
พี่ถอยหน่อยพี่ถอยหน่อย
ก่อนนะ
พี่เป็นดีถอยหน่อย
อย่าเพิ่งเขาจะทำเองทำที่พรวนดินดิ เอาที่พรวนดินนี่ไหม
เอาที่พรวนดินน้อยไปก่อนนะ
เอาที่พรวนดินมาให้เขาที่พรวนดินไม้อะ
เดี๋ยว
ที่พรวนดินอะไรก็ได้อะ
โอเค ตอนนี้เราต้องทำการพรวนดิน ทำพรวนดิน ทำที่พรวนดิน เออ ทำพรวนดินเลยวะ
โอ้ทุกคน ผมได้กล่องอีกแล้ว
พี่หนูเอาที่พรวนดินไว้ในกล่องนะ
กล่องที่เราได้จะมี flint ที่ผมก็ลืมไปแล้วว่าทำอะไรได้ แล้วก็อะไร potato
ฟินเอาไป craft เป็นไฟแช็กได้พี่
stick แล้วก็ ผมจะเอา seed มาแค่บางส่วนกันทุกคน เพราะเดี๋ยวแม่งตกโลกตายเกลียดหักเลย
ฟินทำเอาไปทำเป็นไฟแช็กได้พี่
ใช่อันนั้นเขาจำได้แต่ว่าเขาจำได้เขาว่าอะไร ไอ้วัวหลบหน่อยวันที่ถ้าแกไม่อยากกลายเป็นซอยจุ ผมจะทำการปลูกข้าวบางส่วนก่อนนะทุกคน
หนูจะขยายตรงนี้นะ มันจะได้ทำฟาร์ม
ผมรู้สึกว่าคลิปนี้น่าจะยาวไปแล้ว ผมว่าจบคลิปกันเลยมั้ง
ถือซะว่าคลิปเต็มแล้วกัน
<coughs>
ลันลันลัน
ผมว่าน่าจะใกล้จบคลิปแล้ว
อืม ก็ว่าแหละ
แต่มี part 2แน่นอน แต่ว่าถ้ามีวันหยุดนะ
อ๋อใช่
ถ้ามีวันหยุดก็จะพยายามลงให้ได้ แต่ว่า บางคลิปก็น่าจะไม่ได้อยู่สองคน เพราะว่า
ใช่ ก็คงงั้น
มันอยู่คนละบ้าน
เป็นญาติพี่น้องกัน เพราะว่าเราไม่ใช่พี่น้อง พี่น้องจริงพี่น้องแท้
ได้โคอีกแล้ว โอ้ได้โคอีกแล้ว เสียดายมันเสียดายเกมปลอมแม่งขุดโคแล้วไม่ได้
ใต้โค
EXP
อืม ให้ได้นะพี่แต่มันสูง เพราะว่าอันนี้มันเป็น Minecraft ปลอมมันก็แบบว่าอันนี้ไง
เสียดายกู
พี่อุดอุดมันเหยียบฟางข้าวอ่ะ <laughs> เฮ้ยอุดอุดโอเคไม่พังไม่พังไม่พัง
ฮะ มันไม่พัง ถ้าเดินเหยียบอะถ้ากระโดดเหยียบถึงจะพัง
อ๋อ
ใช่ไหมอุดอุด อยากตกโลกตายเลย
<laughs> ตอบมาพร้อมกับความเงียบขรึม
ผมรู้สึกแย่ที่ไม่มีบล็อกเลย คืออยากบอกว่ามันปริมาณแค่บล็อกเดียวไงทุกคน
เรา
แล้วคือ นะครับอันบล็อกเนี่ย แล้วไม่ใช่ของจริงอะ rate drop ออกโคตรน้อยเลย ของที่ประโยชน์แทบไม่มีโอกาส drop เลย
โอ้ยบัวมาอีกแล้ว โอ้ พื้นที่เรายังไม่ทันอันนี้เลยอะ
โอ้ ผมรู้สึกว่าต้องทำซอยจูบางส่วนแล้วแหละ ซอยจูตัวแรก คือ
ตอนนี้พี่ของเรากำลังทำซอยจุกันอยู่นะ
ไม่นะวัวไม่ไม่ไม่นายต้องกลายเป็นซอยจูให้ฉันกินไม่ใช่ซอยจูในใต้โลก
ส่วนเรากำลังจัดของมาจัดของกัน
เข้าใจไหมมันจะกลายเป็นซอยจูใต้โลกแล้วเว้ยอย่านะอย่าเดินชน
อย่าให้มันลงไปข้างล่างเด็ดขาดพี่ ไม่งั้นเราจะเสียวัตถุดิบ
โอ้ไม่วัวมันผลักกันเอง
วัตถุดิบในการทำอาหาร
เอง วัวมันผลักกันเองอะ
ว้าววัวมันขวิด
ไอ้วัวตัวนี้มันผลักเพื่อนอะ
วัวขวิดได้ด้วยคุณดู <laughs>
ผมรู้สึกว่าได้ปิดคลิปแล้วแหละ
ทุกคนตอนนี้เราก็จะมาขุดกันแบบรัวๆเลยนะ
ผมเองเสียอย่าง
เราก็จะขุดอย่างเดียวเลยนะทุกคน
เหนื่อยวะ
ที่วันนี้ก็ยืนเน้น
คือ ผมไม่ได้มีเก้าอี้ผมอัดโฆษณาดูทุกคน
ตอนนี้เรากำลังขุดทองที่ไม่มีจริง
ไม่รู้นะว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าเพราะในคลิปแรกแล้วก็
เดอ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 
เล่นไม่ได้ด้วย เพราะถ้าปิดเน็ตมันก็เล่นมันก็ทำไม่ได้ดี
เราก็จะเอาท็อตมาเก็บ
ผมว่าน่าจะใกล้เวลาปิดคลิปแล้ว
ใช่
น่าจะสักประมาณ รอได้ประมาณอีกนิดนึงนะน่าจะปิดคลิปแล้ว
จะปิดเลยไหมคลิปอะ
ก็ได้
โอเคนะ ถ้างั้นก็ทุกคนเอาเป็นแค่นี้ก่อนแล้วกัน
แค่นี้ก่อนนะทุกคนแล้วก็
ความชิบหายไววอดต้องจบกันที่แค่นี้
รอ EP 2ด้วยแต่ก็ไม่ต้องรอในช่องนะเพราะว่าแม่งนานกว่าจะลงคลิปห้นึ่ง
โอ ยเหี้ยปิดคลิปแม่งยังมีโฆษณาหน้าอีก
ค่อนข้างนานนะทุกคนเพราะว่า ผมมีติดเรียนแล้วก็ นั่นแหละ เรียน 5 วัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่คิดว่างั้น
แล้วก็หยุด2 วันแล้วก็มีเรียนพิเศษอีก2 วันทั้งที่ผมไม่มีเวลาอัดคลิปเลย
ในบางวันนะไม่มีเวลาอัดคลิป
ใช่
ส่วนมือใครก็อย่า
โอเคทุกคนลาไปก่อนเจอกันใหม่
แค่นี้แหละ บ๊ายบาย